ลองเป็นนินจาปาดาวกระจายของเล่นงานวัดสไตล์ญี่ปุ่น ลักษณะร้านประมาณนี้ หน้าตานี่คล้ายๆกับร้านงานวัดบ้านเรา จ่ายค่าเล่น พันห้าร้อย เยนก็จะได้สติกเกอร์กับแผ่นป้ายที่ระลึกอันนี้ พนักงานบอกให้เราเขียนพรใส่ป้ายให้ดี และพรนี้ก็จะกลายเป็นจริง ตัวดาวกระจายเป็นเหล็กจริงๆค่อนข้างหนัก แต่ขอบไม่คมและปลายทู่มาก ไม่รู้จะปาปากได้หรือเปล่า วิธีจับเขาบอกให้จับตรงปลายแบบนี้ เล็งให้ดีแล้วปาได้เลย ดอกแรกลองเชิงปาไม่เข้ากลางเป้า แต่ก็คงถือว่าเข้า เพราะเวลาปักเป้าเขาจะสั่นกระดิ่งหลังจากนั้นก็ปาเข้าเป้าทุกที หรือว่าเกรียนใหม่นี้มีเชื้อสายนินจา ถัดมาเจออีกร้านเป็นร้านสไตล์เดียวกัน แต่รอบนี้เป็นยิงธนู ราคาเท่ากันได้สติกเกอร์และแผ่นป้ายเหมือนกัน แต่การยิงธนูนั้นน่าจะเป็นวิชาของซามูไร วิธียิงก็ไม่ยากเท่าไหร่ ใส่ลูกง้างออกไป เล็งแล้วปล่อย เห็นไหมบอกแล้วไม่ยาก ดอกแรกก็เข้าเป้าเลย แล้วพนักงานก็สั่นกระดิ่งรัวๆอีกตามเคย เพราะเกรียนใหม่ยิงเข้าเป้าทุกนัด แบบนี้ยิ่งชัด บรรพบุรุษต้องเคยเป็นนักรบญี่ปุ่นแน่ๆยังไม่หมดแค่นี้บางร้านก็จะมีปืนจุกก๊อกด้วยนะ คล้ายๆกับปืนจุกน้ำปลาแต่ลูกเล็กกว่า ค่าเล่นอันนี้แค่ห้าร้อยเยนเองนะ ยิงของหล่นได้ก็จะได้ของด้วย แต่ว่าของล้มยาก เพราะจุดก๊อกเล็กมาก และปืนยิงได้ไม่ค่อยแรง